ฝนจะมาแล้ว 5 โมงกว่าครับ แต่ไม่เสร็จงาน ยังไม่จบ สุขุมวิท 49 ครับลานจอดรถโรงพยาบาลสมิติเวช ยาวต่อไปครับ <coughs> เหมือนว่าฝนจะมาแล้วครับ มืดมาเลย ฟ้ามืดมาแล้ว ฝนมาแน่ๆครับ มืดแล้ว ยาวๆไปครับวันนี้วันแม่ จะวันแม่วันพ่อ วันอะไรเราก็ทำงานครับ ฝนมามืดเลย จัดไป งานวันแม่ครับ ลานจอดรถสุขุมวิท 49 ครับโรงพยาบาลสมิติเวช มาวันนี้วันจันทร์ครับเป็นวันหยุด วันแม่แห่งชาติวันหยุดต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์จันทร์3 วันก็เลยโล่งๆครับ โดยปกติมาวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จอดรถไม่ค่อยจะมีหรอกครับลานนี้เต็มไปหมด จอดขวางกันอิเล็กเคขาไปหมดนะครับ ต้องคอยเลื่อนคอยอะไรให้กัน ไม่งั้นไม่มีที่จะจอดครับ อาคารจอดรถมันก็ไกล แล้วก็ แคบขึ้นลำบากครับต้องมาจอดลานดินตรงนี้ ฝนตกก็เละเทะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็โอเคอยู่ สมิติเวชสุขุมวิท 49 ครับ งานวันนี้ จัดไปยาวๆครับ เหมือนฝนจะมาละ ฟ้ามืดๆ ฝั่งนี้มีเมฆดำๆครับ ใส่ฝนจะมา5 โมงกว่าแล้ว ยังไม่เลิกงานครับ ยังยาวต่อเนื่องกันไปวันนี้ จัดไป มีงานคือมีเงินครับ มีงานคือมีเงินครับทุกคน วันอะไรก็คือวันทำงานครับ วันเสาร์วันอาทิตย์วัน แม่วันพ่อวันนักขัตฤกษ์อะไรต่างๆก็คือวันทำงานครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ การทำงานแต่ละที่แต่ละวัน จัดไป bye bye ขอบคุณครับสวัสดีครับ